และกัน ไม่ว่าอยู่ไหน จับมือเดินเคียงกันไป ด้วยหัวใจผูกพัน จะอยู่เป็นกำลังของใจ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวขอดูโพยก่อนครับ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับ เรามีกันและกัน ไม่ว่าอยู่ไหน จับมือเดินเคียงกันไป ด้วยหัวใจผูกพัน จะอยู่เป็นกำลังของใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่น ให้บาร์บีคิวของเรา ก้าวตลอดไป ร่วมใจเราด้วยกัน ให้เป็นหนึ่งเดียว ไม่มีใครเดินคนเดียว เพราะหัวใจผูกพัน จะอยู่เป็นกำลังของใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่น ให้บาร์บีคิวของเราก้าวตลอดไป ให้บาร์บีคิวของเราก้าวตลอดไป โอเคครับ ขอบคุณครับ